สำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาดขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการคลื่นชุมชนถนนปลอดภัย ดำเนินรายการโดยนายพรหมินทร์ กันทียะผู้อำนวยการเครือข่ายลดอุบัติเหตุ
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังอยู่กับรายการคลื่นชุมชนถนนปลอดภัยค่ะเราจะพบกันเป็นประจำในเวลา 19:30 น.ของวันพฤหัสบดีค่ะ รายการคลื่นชุมชนถนนปลอดภัยเป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาดค่ะ ท่านผู้ฟังอยู่กับดิฉันอนุมาสิงห์กวางค่ะและผู้ร่วมดำเนินรายการนะคะท่านผอ.พรหมินทร์กันทิยะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอนุมาแล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ที่คลื่นชุมชนถนนปลอดภัยจะนำเรื่องราวสาระและข้อมูลการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุทางถนนมาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนในรายการค่ะ ซึ่งวันนี้เองนะคะเราก็มีเรื่องห่วงใย เหมือนกันนะคะในเรื่องของความเร็ว ซึ่งยังคงรณรงค์แก้ไขแล้วก็บังคับอย่างต่อเนื่องซึ่งก็ได้ผลในระดับหนึ่ง
ความเร็วนี่หมายถึงการขับรถเร็วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆแล้วการขับรถเร็วเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศไทยนะ เพราะว่าเท่าที่ผมทราบเนี่ยประเทศไทยตายจากอุบัติเหตุถนนนะปีหนึ่งก็ประมาณ 26,000 รายเนี่ย ผมเคยคุยกับผู้เชี่ยวชาญนักวิชาการในประเทศนี้เขาบอกว่า ไอ้ที่ตายกันเยอะๆเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกขับรถเร็ว
ค่ะ
นะเพราะเวลาขับเร็วเนี่ยมันชนทีมันตายเยอะ
บางทีตายคาที่สูง
ตายคาที่หรือที่เรียกว่าความรุนแรงมันสูง
ค่ะ
ก็จะให้มันไม่ตายคาที่ได้ยังไงล่ะครับก็มากันตั้ง140 160แล้วก็มากัน 7-8 คนนั่งท้ายกระบะมั่งในรถตู้บ้าง เวลามันกระแทกกันทีมันเหมือนกับปลาในกระป๋องอ่ะ
เขาก็บอกว่าจะเอาก็ถนนมันโล่งจะไม่ให้ขับเร็วได้ยังไงรีบ
รีบ
ค่ะ แล้วจะมาขับ50 60ได้อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเขาก็ขับเร็ว100 110 120กัน
ผมว่ามัน
ค่ะ
เป็นความ คิดที่มัน มีความแตกต่างกัน ผมเคยคุยกับวิศวกรที่สร้างถนนนะ
ค่ะ
เขาก็บอกว่าถนนที่สร้างใหญ่ทั้งเยอะเนี่ยเขาไม่ได้หมายความว่าให้ขับเร็วนะ เขาบอกว่าสร้างเพื่อให้การเดินทางมีความสะดวก ดังนั้นเวลาทำถนนเนี่ยไม่ว่าจะเป็น เลนสวนทางกันในเรื่องถนน2เลนเนี่ยสวนทางกันหรือ ถนนที่แยกเลนนะวิ่งไปกลับแยก เลนกันเนี่ยก็เหมือนกันเขาบอกทำให้มันสะดวกขึ้นทำให้มันเกิดการเดินทางไม่ติดขัด แต่ไม่ได้หมายความว่าทำเพื่อให้ขับรถเร็ว ดังนั้นเขาจึงปักป้าย80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมั่ง90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมั่ง
ค่ะ
ที่มีตัวเลข80แล้วก็มีวงกลมสีแดงๆล้อมรอบเนี่ย ก็ทบทวนนะครับ ป้าย พื้นสีขาว ตัวหนังสือแล้วก็มี ขอบสีแดงๆนะแปลว่าป้ายห้าม ถ้าเป็นป้ายสีน้ำเงิน ขาวก็เป็นป้ายเตือน หรือเป็นป้ายพวกสีเหลืองแต่ก็เป็นป้ายเตือนป้ายแนะนำแต่ถ้าเมื่อไรเป็นสีแดงเนี่ยแปลว่าเป็นป้ายห้าม นะฮะ ก็ผมเห็นเรื่องมาเริ่มจะได้กลิ่นอะไรทำแม่งทำแม่งแล้วนะ
ค่ะก็
ทราบข่าวมาว่าหลายแห่งก็เริ่มมีความไม่พอใจเกิดขึ้นแล้ว ก็สืบเนื่องจากนโยบายที่จะมีการลดความเร็วนี่แหละครับ ท่านผู้ฟังครับ บางคนก็ตายกันไปก่อนแล้วนะ ปัญหายังไม่รับการแก้ไข ขับปัน160 170ก็เกิดอุบัติเหตุก็เสียชีวิตนะฮะ รัฐบาลเขาพยายามจะปรับ ว่าจะทำอย่างไรให้คนไทยลดความเร็วลง แหมก็คนไทยบางคนก็บอกฉันลงทุนซื้อรถราคาทั้ง4ล้าน5ล้านมาแล้วจะให้ปรับลดความเร็วได้ยังไง
ทำความเร็วตั้ง200 200กว่า
ก็อันนี้ก็ไม่ว่ากันครับสำหรับใครที่มีเงินเยอะนะก็ซื้อไปเถอะครับ
ค่ะ
แต่เวลาคุณซื้อแล้วคุณอย่าลืมนะครับถนนในเมืองไทย กรมทางหลวงทางหลวงชนบทเขาพูดแล้วนะเขาออกแบบ ถ้าเป็นถนนสายรอง ก็ ไม่น่าจะใช้เกิน80อ่ะ ที่จริงแล้วเวลาเขาแยกเนี่ยเขาไม่ได้แยกว่าสายรองสายหลัก เรื่องความเร็วนะ แต่เขาจะบอกว่าในเขตเทศบาลกับนอกเขตเทศบาล นะถ้าในเขตเทศบาลเนี่ยเขาบอกว่าไม่เกิน80แต่ถ้าเป็นจุดชุมชนแออัด ก็อยู่ที่ประมาณไม่เกิน60แต่ถ้าเกิดเป็น หน้าโรงเรียนอันนี้ต้องไม่เกิน30เห็นไหมอันนี้ เขาตีความตามกฎหมายเลยแต่ถ้าเป็นนอกเขตเทศบาล นอกเขตเมืองในความหมายของความเข้าใจหลายคนเนี่ย เขาบอกว่าไม่เกิน90ยกเว้นถนนที่เป็นถนนพิเศษ อย่าง มอเตอร์เวย์อย่าง ทางด่วนอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งอันนั้นส่วนใหญ่เขาก็จะมี limit หรือว่ามีข้อกำหนดไว้บอกเหมือนกัน ก็ดูที่ป้ายข้างทางเป็นหลักครับ ล่าสุดเนี่ย สระบุรีนำร่องเลย เห็นบอกว่าประกาศที่จริงว่าสระบุรีนี่ไม่ใช่จังหวัดแรกนะ ผมได้ยินข่าวมาตั้งแต่มหาสารคาม
ขอนแก่น
ขอนแก่น
ค่ะ
ภูเก็ตนี่เขาก็นำมาละ แต่ล่าสุด 8 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ สระบุรีประกาศ พื้นที่กำหนดความเร็วไม่เกิน60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเอาละสิ
โอ้มีเสียง คนรอบข้างผู้ใช้รถใช้ถนนนี่บ่นกันเข้ามาเยอะเลยค่ะ
ก็ถ้าเอาตามหัวข้อข่าวมันก็น่าเอาอยู่หรอก
ค่ะ
นะเพราะว่ามันไม่รู้ว่าสระบุรีนี่มันตรงไหน เพราะว่าเจตนารมณ์ของการประกาศตรงนี้ มันไม่ได้หมายความทั้งจังหวัดนะ เป็นเพราะบางจุด 8 กรกฎาคมนะครับพลตำรวจตรีชัยรัตน์ทิพจันทร์ นะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีนะ ตรงนี้แหละเขาเรียกว่าเป็นเจ้าพนักงานโดยตำแหน่งเลยเจ้าพนักงานจราจรนะฮะ ในพื้นที่จังหวัดสระบุรีประกาศ ที่กำหนดความเร็วไม่เกิน60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมี ตั้งหลายจุดนะ ไม่ขอลงรายละเอียดดีกว่า แต่บอกให้ทราบอย่างนี้ครับ ไม่ใช่ตลอดเส้นทางแต่เป็นเพียงบางจุด คือเขาก็พูดนะฮะพหลโยธินกิโลเมตรนี้85บวก400ถึงกิโลเมตรที่87บวก000ปัญหาอยู่ตรงนี้แหละครับท่านผู้ฟัง ที่ผ่านมาท่านขับรถท่านเคยดูไหมล่ะ ไอ้กิโลเมตรที่ว่าเนี่ย ท่านเคยดูไหมล่ะครับ แหมบางคนบอก คิดถึงบ้านนะคิดฮอดบ้านหลายก็มองในนนจะถึงโคราชเมื่อไหร่จะถึง หนองคายเมื่อไหร่ไม่เคยดูป้ายกิโลเมตรเลยนะไม่เคยดูหรอกแยกตรงไหนยังไงนะ ดังนั้นต่อไปนี้นะครับท่านจะต้องดูป้ายที่ข้างทางประกอบ แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าขืนขี่แบบเดิม ไม่สนใจข้างทางไม่สนใจอะไรจะดีเนี่ย ท่านอาจจะเจอพื้นที่ที่เขาห้ามขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด มีพหลโยธินช่วงกิโลเมตรที่122ถึง131อย่างเงี้ย ใครจะไปรู้
เหมือนกับว่าขับมาความเร็วปกติที่ว่า100หรือว่าอะไรประมาณนี้แล้วพอถึงช่วงที่บังคับปุ๊บ หลายๆคนค่ะหลายๆเสียงก็มีบ่นมาประมาณว่า ป้ายที่ติดตั้งหรือว่าจุดที่บอกอะไม่ชัดเจน จะ
ฉันจะรู้ได้ยังไง
รู้ได้ยังไงว่าตรงนี้บังคับ60บังคับ50หรือ90อะไรอย่างนี้ค่ะ
คือ คนที่ชอบอ่านป้ายก็อธิบายแบบนี้ ว่าทำไมไม่เห็นมีป้าย แต่คนที่ไม่ชอบอ่านป้ายก็บอกว่าเขาทำไว้ก็ไม่เห็นอ่าน นะ ป้ายมี10อัน20อันก็ไม่รู้หรอกผมไม่เห็นป้ายบางคนก็บอกเห็นป้ายเห็นไม่เห็นตำรวจ จะเอาไงกันแน่ นะเอางี้ ผมเองก็เตือนฝ่ายปฏิบัติการไปแล้วนะครับท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ
เพราะว่าเรื่องนี้ผมเข้าใจว่ามันเป็นนโยบายของรัฐบาล และนโยบายนี้ก็มีเจตนาที่จะลดความสูญเสียจากอุบัติเหตุถนนซึ่ง เราเนี่ยตายกันเยอะจากอุบัติเหตุถนนนะฮะปีปีหนึ่งก็ว่ากันเป็นหลักหมื่นสองหมื่นนะ แล้วก็ความเร็วนี่ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ทั่วโลกเขาก็พยายามลดกันแล้วนะหลายประเทศเขาลดกันหมดแล้ว นะในเขตเมืองเนี่ยเขาไม่เกิน60นะ บางประเทศนอกเขตเมืองเขาเหลือแค่80หรือ90เท่านั้นไม่เกินแต่บ้านเรานี่ วิ่งกัน100กว่าขึ้นไปนะฮะ ก็เป็นเรื่องที่น่ากลัว ผมเตือนไว้อย่างนี้ครับ จังหวัดไหนที่จะเริ่มทำทำได้ กรุณาไปอ่านนโยบายรัฐบาลให้มันชัด ว่านโยบายเขาสั่งการมาว่ายังไง เขาบอกให้แก้ไขปัญหาเรื่องการขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด โดยเฉพาะจุดที่เรียกว่าเป็นจุดเสี่ยงหรือจุดอันตราย เห็นไหม ชาวบ้านเขาอยู่บ้านนอกคอกนานะเขาไปกันปกติแล้วคุณไปประกาศเขาค่อยประกาศทำไม เขาเคยใช้เท่าไหร่เขาก็อยู่กันได้นะเขาไม่ได้เป็นจุดเสี่ยง อันนี้เลือกประกาศเฉพาะจุดที่เสี่ยงและเป็นอันตรายนะดังนั้น การที่จะบอกว่าเป็นเสี่ยงอันตรายต้องบอกชาวบ้านด้วยว่ามันเสี่ยงยังไง
ต้องมีการประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าก่อนไหม
ใช่
ค่ะ
ไอ้ประชาสัมพันธ์นี่ก็เป็นปัญหาเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะคนขับรถเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นน่ะ สระบุรีเป็นทางผ่าน ต่อให้คุณประชาสัมพันธ์ยังไงเขาก็ไม่รู้หรอก แต่ติดป้ายอ่ะดีที่สุด นะ
ติดป้ายให้ใหญ่หน่อยให้เด่นหน่อย ให้รู้ล่วงหน้าก่อนที่จะเข้าเขตในการบังคับใช้
ถ้าเป็นผมนะ
ค่ะ
กิโลเมตรนั้นผมจะตั้ง จุดเลย แล้วบอกว่า รีดถนนลงมาเล็กลง คือให้มันช่องเล็กลงแล้วก็ติดป้ายตัวเบิ่มเลยให้อ่านเลย ท่านกำลังเข้าสู่เขตควบคุมความเร็วกิโลเมตรที่เท่านี้ถึงเท่านี้ จากจุดนี้ไปต้นไปห้ามขับรถเร็วเกินกว่า60กิโลเมตรต่อชั่วโมง ฝ่าฝืนว่าไปเลยโทษอะไรก็ว่าไป ทุกคนเข้ามาปุ๊บทุกคนเข้าแถวดูเลยดูป้าย แล้วก็พอพ้นเขตเขาบอกว่าพ้นเขตควบคุมความเร็วเนี่ยวงเล็บจะขับแค่ไหนก็ตามใจคุณ <laughs> อันนี้พูดเล่นนะครับก็ อยากให้มันชัดเจนหนึ่งคือต้องบอกให้ได้ว่า ทำไมจุดนั้นถึงต้องประกาศให้เหลือ60มันเป็นเพราะอะไรอันที่สองควรจะทำป้ายเตือน ให้อย่างชัดเจนและมากพอนะครับไอ้ชัดเจนนะบางคนมีป้ายเดียวชัดแต่มีป้ายเดียว ทั้งหัวกับหาง
ถ้าเลยไปแล้วก็จะไม่เห็นละ
ใช่
ค่ะ
บางคนก็มัวแต่เหลียวมองสาวข้างทางก็เลยไม่ได้เห็นเลย
ค่ะก็คือต้องมีทุกระยะต่อเนื่องค่ะ
สามก็คือประชาสัมพันธ์ให้ทราบโดยทั่วกัน คำว่าให้ทราบทั่วกันเนี่ยไม่ใช่ประชาสัมพันธ์แบบหว่านแหนะ ไม่ใช่ผมออกรายการวิทยุไปแล้วผมแจ้งผู้ใหญ่บ้านไปแล้ว มันต้องเน้นให้เขารู้ด้วย ไม่ใช่ว่าแค่ได้ทำนะฮะเน้นให้เขารู้ก็ไปหาวิธีการเราเองจะทำอย่างไรนะครับ นโยบายที่ดีและมีเหตุผลของรัฐเนี่ยผมว่าถ้าทำอย่างถูกต้องมันก็มีความเป็นไปได้ที่จะเกิด เขาเรียกว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีแต่ถ้าเกิดทำแล้วทำไม่ดีนะฮะทำไม่ครบถ้วน ประกาศโครมไปเลยเนี่ยอาจจะพังทลายได้นะ จำได้ไหม ก่อน ปีใหม่ก่อนสงกรานต์เนี่ยที่ผ่านมา รถตู้เอ้ยเข็มขัดนิรภัยเอ้ยวุ่นวายกันตายเลยเพราะอะไร รัฐบาลถึงขั้นต้องมาแก้ไขปัญหากันใหม่เพราะนโยบายดีๆถ้าเกิดว่า ทำไม่เป็นไปตามขั้นตอนแล้วก็ทำไม่ครบถ้วนเนี่ย อาจพังทลายได้ถ้าลงมือปฏิบัติแบบห่วยๆนี่ผมขอย้ำนะลงมือปฏิบัติแบบห่วยๆก็คือสักแต่ว่าทำนะครับดังนั้น ก็ขอชื่นชมยินดีส่วนหนึ่งกับ ทาง จังหวัดสระบุรีนะโดยเฉพาะทางพื้นที่เนี่ยได้มีการประกาศ5พื้นที่กำหนดความเร็ว ไม่เกิน60กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอฝากกับท่าน ชัยรัตน์ทิพย์จันทร์นะฮะผู้บังคับบัญชา ผู้ที่เป็นเจ้าพนักงานที่ออกประกาศฉบับนี้ว่า ช่วยดูรายละเอียดเพิ่มเติมด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งป้ายตรงป้ายเตือนให้ทุกคนได้รับรู้ได้เข้าใจนะฮะแล้วจังหวัดไหนถ้าเกิดจะทำอีกนะฮะ ซึ่งมีแล้วนะตอนนี้ผมเห็นมีหลายจังหวัดทำ ลงไปถึงระดับตำบลอำเภอเลยแล้วล่าสุดเห็นบอกว่าอุดรก็จะทำอีกละ
ใช่ค่ะก็วันนี้นะคะเป็นในช่วงที่ทางสำนักงานเครือข่ายอุบัติเหตุก็ได้มีการจัดประชุมแล้วก็กิจกรรมรณรงค์ที่จังหวัดอุดรธานีซึ่งเป็นวันที่ออกอากาศนี่แหละค่ะ
ทำไมเลือกทำที่อุดร
ก็อย่างที่เราได้มีการนำเสนอไปหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็ขอเน้นย้ำคือจังหวัดอุดรเป็นจังหวัดที่มีความพร้อม
อ๋อมีความพร้อม ไม่ได้หมายความเป็นจังหวัดที่มีอุบัติเหตุเยอะเหรอฮะ
ที่สำคัญคืออุบัติเหตุเยอะด้วยเมื่อช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาเกิดเหตุเยอะแต่เสียชีวิตน้อยเนื่องจากว่ามีมาตรการการป้องกัน
ที่ดี
ที่ดีเราก็เลยแล้วก็ที่สำคัญคือมีความพร้อมทั้งจังหวัดทั้งเครือข่ายภาคีต่างๆพร้อมที่จะขับเคลื่อนรณรงค์ป้องกันเพื่อให้จังหวัดอุดรธานีเป็นจังหวัดปลอดอุบัติเหตุทางถนน
ผมทราบข่าวมา
ค่ะ
อย่างไม่เป็นทางการนะเขาบอกว่าที่จังหวัดอุดรธานีนะท่านนายแพทย์สุจังหวัดเนี่ยเป็นแกนนำเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ๊ะหมอนี่มายุ่งอะไรกับเรื่องอุบัติเหตุทางถนน
อ๋อเพราะว่าอย่างที่เคย ได้นำเสนอไปคือหมอคือผู้ที่รักษาชีวิต รักษาผู้เจ็บป่วยเมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้วมาที่โรงพยาบาล
เป็นกองหลังไม่ใช่เหรอ
เป็น เขาเรียกว่าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังเลยค่ะเป็นเหมือนชุดสุดท้ายของการที่จะมาเยียวยา
อืมผม
ใช่ไหมคะเกิดอุบัติเหตุแล้วต้องมาให้หมอเยียวยารักษามันเหนื่อย
อืม
ถ้าสมมติว่าถ้าคุณปลอดภัยคุณไม่เกิดอุบัติเหตุคุณไม่เจ็บไม่ตาย
อืม
ภาระหน้าที่ภารกิจที่โรงพยาบาลก็จะลดน้อยลงไปทำอย่างอื่นได้ไปช่วยเหลืออย่างอื่นได้ มากกว่ามารักษาคนเจ็บคนตายที่ไม่เห็นคุณค่าหรือว่าไม่ห่วงชีวิตของตนเองจากการประมาทอย่างนี้
ผมนึกถึงคำพูดคุณหมออนุชา
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งแต่ก่อนนี้ท่านเป็นเลขาธิการ สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินท่านบอกว่า ตอนนี้หมอและพยาบาลทนพิษบาดแผลไม่ไหว <laughs> ลาออกกันเยอะเลย
ค่ะ
โอ้ผมนึกถึงคำพูดนี้นะอ๋อใช่ใช่เพราะว่าอะไรหมอกับพยาบาลเนี่ย เป็นกองหลัง เวลาถึงเวลาเขาบาดเจ็บเขาก็ขนมาที่โรงพยาบาล
เป็นผู้ดูแลรักษาเยียวยา
ใช่
วันหนึ่งไม่ใช่แค่คนเดียวนะคะ
เขาบอกช่วงเทศกาลเนี่ย ไม่เหมือนไม่แตกต่างอะไรจากสงครามเลย มีรถหวอนำมาก่อน
แพทย์กับเจ้าหน้าที่นี่ห้ามป่วยห้ามลาห้ามขาด
กินข้าวยังต้องทิ้งกันกินข้าวกลางวันเนี่ยต้องทิ้งกับข้าวมาเพื่อดูแลคนที่กระดูก
ห้ามไม่สบาย ใช่ค่ะ ค่ะ
แขนทะลุออกมานะหรือบางคนก็ล่อแร่มานะกระดูกซี่โครงเนี่ยหักนะฮะบางคนก็ขาขาดไปข้างหนึ่ง
อืม
คือเหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นทุกวี่วันนะครับ ดังนั้น บรรดาหมอเอ่ยบรรดาพยาบาลเอ่ยก็เลยทนพิษบาดแผลของคนไข้ไม่ไหว ลาออกเข้าไปเยอะนะ บางคนก็ไปขายผ้าขายผักนะ ก็น่าเห็นใจนะฮะ วันนี้ ที่จังหวัดอุดร ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพร้อมกับทีมงาน ภายใต้การนำของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ ให้ความสนใจกับเรื่องอุบัติเหตุถนนเป็นพิเศษ
ใช่ค่ะซึ่งค่ะ
และเอาจังหวัดอุดรเป็นพื้นที่นำร่องเลย
ค่ะก็ได้มีการแถลงข่าวไปเมื่อวันที่ 19 ที่ผ่านมาเหมือนกันในการที่จะประกาศเป็นตำบลต้นแบบในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนซึ่งจังหวัดอุดรธานีก็จะทำ 20 ตำบลต้นแบบก่อน นะคะก็คือ 1 ตำบล 1 อำเภอ
คำว่าต้นแบบต้นแบบผมได้ยินมาหลายเรื่องแล้วมันคืออะไรคุณออนุมา
ค่ะ ต้นแบบก็คือเป็นเหมือน เขาเรียกการนำร่อง การเป็นตัวอย่าง
เอาอีกละนำร่อง
เป็นตัวอย่างของการดำเนินงาน ป้องกันและแก้ไขที่อาจจะประสบความสำเร็จและมีบทเรียนนะคะมีบทเรียนแล้วก็มีปัญหาอุปสรรคต่างๆแล้วสามารถแก้ไขแล้วก็ปรับใช้ได้จนสำเร็จลดเจ็บตายได้
มัน คล้ายๆกับพื้นที่ทดลองใช่ไหม
ค่ะ
นะ
ค่ะ
เหมือนกับทดลองทำ
ทดลองทำ
แล้วเอารูปแบบวิธีการเนี่ยที่คิดว่าจะประสบความสำเร็จลงไปใส่ แล้วก็ระหว่างทำก็มีการคิดร่วมกันทำร่วมกัน ผมทราบข่าวว่าสคอจะไปร่วมงานกับเขาด้วยงานเนี่ย ไปทำอะไร
ใช่ค่ะ ก็จะมีแบ่งเป็น2ส่วน
ครับ
นะคะคือวันที่ 19 ที่เราบอกไปก็คือมีการแถลงข่าว
ครับ
นำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะก็จะมาร่วมแถลงข่าวพร้อมด้วยภาคีเครือข่ายต่างๆพูดถึงการเริ่มต้นของโครงการนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญคือวันนี้ค่ะ 20 21 นะคะที่โรงแรมปัญญาอุดรธานีเราก็จะได้มีการเชิญผู้เกี่ยวข้องที่เป็นคนปฏิบัติงานในพื้นที่จริงๆไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันนะคะโรงพยาบาลรพสตก็คือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล นะคะรวมถึง
ผู้รับผิดชอบเสียงกระจายข่าว
ผู้รับผิดชอบใช่ก็จะมาร่วมกันคิด ว่าพื้นที่ของตนเองมีปัญหาอุปสรรคอะไรยังไงและจะปรับปรุง ป้องกันและแก้ไขตนเองพื้นที่ตัวเองยังไงให้เหมาะสมกับของพื้นที่แต่ละพื้นที่
หมายความว่าทางสคอได้จะไปหนุนเสริม ให้มีการใช้เครื่องมือด้านการสื่อสารประชาสัมพันธ์เนี่ย ในการที่จะช่วยทำให้ประชาชนในพื้นที่ 20 ตำบลเนี่ยตระหนักรู้รับรู้ เรื่องความไม่ปลอดภัย แล้วก็ท้ายที่สุดก็นำมาซึ่งมาตรการนโยบายที่จะลดความเร็วลดความเสี่ยงในพื้นที่ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ดีนะผมว่านะ
ซึ่งเราก็จะมีข้อมูลฟีดลงไปใน สื่อต่างๆนะคะอาจจะเป็นหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นรวมถึงหอกระจายข่าว ทางกลุ่มไลน์อะไรเงี้ยพูดถึงไปถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้ปฏิบัติงานในการที่จะประกาศหรือว่าเผยแพร่ข้อมูลของเราที่เราส่งไปแต่ละสัปดาห์แต่ละช่วง
อ๋อก็แปลว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยประกาศว่าฮัลโหลหนึ่งฮัลโหลหนึ่ง วันนี้จะจัดผ้าป่าที่ไหนทำบุญขึ้นบ้านใหม่ที่ไหนแต่งงานที่ไหนต่อไปนี้แกพูดกันเรื่องอะไรนะ
ค่ะก็คือ
เรื่องความปลอดภัย
ใช่เรื่องความปลอดภัย
ลูกใครใช้มอเตอร์ไซค์อยู่ มันมีความเสี่ยงไหมเมื่อวานชนกันกี่ราย บ้านเรามีรถยนต์กี่คันมีมอเตอร์ไซค์กี่คัน มีใบขับขี่กี่คน เมื่อวันก่อนตายไปเท่าไหร่ตอนนี้ลูกมันเป็นยังไงบ้าง เรื่องอุบัติเหตุใช่ไหม รวมถึงถนนหนทางบ้านเรามันมีตรงไหนเสี่ยงมั่ง
ค่ะ
ไอ้ที่แน่ตรงไหนที่จะประกาศควบคุมความเร็ว ให้ใช้ความเร็วเท่าไหร่ ออกจะเป็นเรื่องนี้ทั้งนั้นเลย
เป็นเรื่องนี้ทั้งนั้นเลยซึ่งเป้าหมายสำคัญของเราของทางเครือข่ายอุบัติเหตุก็คือการรณรงค์ลดความเร็วลดความเสี่ยงนะคะเราก็จะไปมุ่งเน้นในเรื่องนี้ด้วยนะคะซึ่ง ในช่วงเวลาที่เราไปอุดรธานีเราจะมีการพาสื่อมวลชนนะคะภูมิภาคทั้งเคเบิลทีวีหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นนะคะแล้วก็วิทยุชุมชนรวมถึงสมาชิกของสื่อช่อสะอาดในส่วนของเขต7และเขต8ก่อนประมาณ11จังหวัดนะคะร่วมลง
อืม โอ้เยอะนี่หลายคนนี่
หลายคนประมาณ60ท่านค่ะ
เหรอ
60ท่านรวมถึงบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถซึ่งเป็นหนึ่งในภาคีของเรา
อืม ครับ
ก็จะร่วมลงพื้นที่ไปศึกษาเรียนรู้นะคะรูปแบบของการจัดการ
ครับ
ป้องกันอุบัติเหตุทางถนนคือเราจะลงไปที่เทศบาลตำบลคำบงบ้านผือจังหวัดอุดรธานีที่นี่เขามีดีให้ดูค่ะ
มีดีให้ดูไหนขอลองเล่าเรื่องดีหน่อยดิดีอะไรบ้าง
ใช่มีดีให้ดู ก็คือ หนึ่งก็คือทางท่านนายกนะคะชื่อว่าท่านนายกธวัชชัยทองทิพย์
ครับ
ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลคำบงนะคะท่านก็มีวิสัยทัศน์แล้วก็มีแนวนโยบายในเรื่องของจะจัดการความเร็วในชุมชนในหมู่บ้าน ตรงนี้แล้วก็จัดการมาแล้วด้วยค่ะรวมถึงณตอนนี้คือได้มีการประกาศเป็น เขาเรียกว่ามีคำประกาศหมู่บ้านต้นแบบป้องกันลดอุบัติเหตุทางถนนแล้วมีการควบคุมความเร็วมาแล้วค่ะ
โอ้ ทำได้ด้วย
ค่ะแล้วก็มีการติดตั้งป้ายประชาสัมพันธ์
ที่เราจะไปดูที่เขาทำแล้วนะ
ทำแล้วค่ะ
โอ้โหดีมากเลย
เราไปดูรูปแบบของเขาว่าเขามีการบริหารจัดการยังไงในส่วนของท้องถิ่นจัดการเองเลย
อุ้ยอย่างนี้ถ้าทำที่อุดรนะผมอยู่ทางใต้ทาง
นะคะ
ภาคกลางทางภาคเหนืออยากจะไปดูบ้างจะทำยังไงเนี่ย
ก็ร่วมโทรก็เหมือนกับว่าเราพาคณะไปศึกษาเรียนรู้ได้ที่นี่เขายินดีค่ะ
เหรอ
ยินดีที่จะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็สามารถที่จะนำรูปแบบของที่คำบงเทศบาลคำบงไปปรับใช้ในพื้นที่ของตนเองได้
ผมว่าน่าสนใจนะ คำบงเนี่ย
ค่ะ
มันเพราะอะไรเขาทำไมเขาสนใจเรื่องความเร็วเนี่ย
เพราะว่าในหมู่บ้านชุมชนของเขาเด็กเยาวชนต่างๆเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุล้มบ่อยที่สำคัญคือที่นั่นขับเร็ว ขับ
ที่อื่นเขาก็ตายกันเยอะ ผมเห็นนายกอบตออกมาพูดเรื่องนี้เลย
ก็เป็นความห่วงใยนะคะของผู้นำ
อ๋อผู้นำเขาห่วงใย
ใช่ผู้นำห่วงใยแล้วก็รวมถึงคนในพื้นที่หน่วยงานต่างๆเช่นรพสตนะคะตำรวจรวมถึงเครือข่ายหน่วยงานต่างๆที่นั่นก็ร่วมมือกันอย่างดีเลยกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะก็ร่วมกันจน มีการ รวบรวมแล้วก็จนถึงการประกาศเป็นมาตรการเลยนะคะเขาบังคับเลยนะคะว่า ถ้าผ่านถนนในหมู่ของตำบลคำบงเขาประกาศเป็นมาตรการถนนในหมู่บ้านขับขี่ปลอดภัยบังคับใช้ความเร็วไม่เกิน40กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้โหน่าสนใจ
นั่นคือในหมู่บ้านนะคะ
ในหมู่บ้านไม่เกิน40
ใช่แต่ถ้าระหว่างหมู่บ้าน
ครับ
คุณต้องขับหรือว่าใช้ความเร็วไม่เกิน60กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม
เขาจะทำเป็นประกาศเป็นคัทเอาท์ใหญ่ๆเลยแล้วก็แปะไว้ตามเส้นทางต่างๆในตำบลของเขา
น่าสนใจ
เพื่อให้คนผ่านไปผ่านมาหรือว่าคนนอกพื้นที่อาจจะไม่รู้ว่าที่นี่ เขาบังคับใช้นะเพราะคุณเข้ามาในหมู่บ้านในตำบลที่นี่คุณต้องปฏิบัติตามประกาศของที่นี่ไม่งั้นคุณก็โดนจับปรับตามระเบียบตามประกาศตรงนี้ค่ะ
อืม
ดีมากเลยค่ะตรงนี้
ที่จริงแล้วผมว่ามันเป็นการแปลงนโยบายสู่การปฏิบัติที่ดีนะ จริงๆเรื่องการควบคุมความเร็วเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่นะท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ
รัฐบาลหลายยุคหลายสมัยเนี่ยเคยสั่งการไปแล้วล่ะ แต่เมืองไทยเราเวลาสั่งก็เหมือนสั่งขี้มูกอะครับเอาหนังสือไป 2-3 ฉบับส่งถึงผู้ว่าผู้ว่าก็สำเนานะ อ่านบ้างไม่อ่านบ้างผู้ว่าบางท่านก็ไม่มีเวลาอ่านนะก็ทราบสั่งต่อ สำเนาแจ้งนะ ส่งไปให้นายอำเภอนายอำเภอก็สำเนาแจ้งถึงกำนันผู้ใหญ่บ้าน ก็ถือเป็นบุญเป็นวาสนาของประชาชนในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งนะที่มีนายกอบต.ที่อ่านและให้ความสำคัญ และเห็นว่าปัญหาดังกล่าวนั้นพื้นที่ของตนเนี่ยสมควรที่จะมีการดำเนินการ ไม่ปล่อยปละละเลย ผมคิดว่าที่คำบงก็น่าจะเป็นอีกพื้นที่หนึ่ง ที่ ประชาชนเนี่ยถือว่ามีบุญมีวาสนานะครับที่ท่านได้ผู้นำที่ เข้าใจว่าจะปกป้องชีวิตคนนะตามบทหน้าที่ของท้องถิ่นอย่างไรนะผมจำได้ในบทบาทหน้าที่ของ ท้องถิ่นหรือว่าอบต.เทศบาลอบจ.มันมีอยู่ข้อหนึ่งนะบอกว่า ให้การดูแลเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เนี่ยเป็นบทบาทของหน่วยงานที่เรียกว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะ ดังนั้นการตีความบทบาทหน้าที่แล้วนำมาซึ่งการปฏิบัติให้เกิดรูปธรรมอย่างที่คำบงเนี่ย ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย ถ้ามีมาตรการควบคุมความเร็วในพื้นที่ไม่เกิน40แล้วข้ามเขตตำบลเนี่ยเป็น60ก็เท่ากับว่าความเสี่ยงในการที่จะเกิดอุบัติเหตุแล้วถึงขั้นเสียชีวิตเนี่ยก็น้อยแล้วล่ะเพราะเท่าที่ผมทำงานวิจัยเนี่ย ต่ำกว่า50เนี่ยโอกาสตายมีน้อยมาก นะฮะ แล้วถ้าเกิน50ขึ้นไปหรือเริ่มที่60นะเริ่มมีอุบัติการณ์ของการ เสียชีวิตละ ดังนั้น การทำงานของที่คำบงเนี่ยมันก็สะท้อนให้เห็นว่าท่านได้ศึกษา ข้อมูลหลักวิชาการแล้วก็ท่านได้เอา อุบัติการณ์ในพื้นที่มาประกอบแล้วก็ท่านได้สร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่รวมทั้งมีการบริหารและการจัดการติดป้ายประกาศออกประกาศออกข้อบังคับซึ่งมันครบองค์ประกอบพอดี องค์ประกอบที่1ก็คือ1นโยบายชัดเจนมีประกาศ มีการทำป้ายนะอันที่2มีเรื่องของกลไกการจัดการนะมีคณะทำงานขึ้นมากำกับดูแลมีการจัดทำสรุปตัวเลขมีคณะกรรมการประชุมหารือกันรูปแบบแนวทางมีการสำรวจจุดเสี่ยงพฤติกรรมเสี่ยง และอันที่3ก็คือมีเรื่องของการสื่อสารประชาสัมพันธ์และการรณรงค์ผมเข้าใจว่าที่นี่ก็จะคุยกันอย่างสม่ำเสมอนะก็ขอขอบคุณนะและขออนุญาตใช้พื้นที่นี้ไปที่ตัวอย่างนะถ้าจังหวัดอื่น
จังหวัดอื่นก็สามารถที่จะนำรูปแบบของที่เทศบาลคำบงไป ปรับใช้ในพื้นที่ตนเองได้หรือก็โทรสอบถามไปที่เทศบาลตำบลคำบงได้ท่านยินดีนะคะซึ่งเดี๋ยว ในสัปดาห์หน้าดีกว่าค่ะท่าน
คำบงนี่อำเภออะไร
อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีค่ะ
บ้านผืออุดรธานี
ใช่ค่ะ
โอ้คนอุดรนะมีฝีมือนะครับอ้าวถ้าตำบลไหนนะครับท่านผู้ฟังครับท่านฟังรายการนี้อยู่ พบว่าที่ตำบลของท่านน่ะก็มีการดำเนินงานเรื่องนี้แล้วทำได้ดีด้วย มีรูปแบบอย่างชัดเจน นายกอบต.นายกเทศบาลให้ความสำคัญ ตลอดจนสามารถดูแลลูกหลานมีความปลอดภัยไม่เกิดอุบัติเหตุก็แจ้งมาทางรายการได้
ได้ค่ะซึ่งเดี๋ยวสัปดาห์หน้าดีกว่าค่ะท่านผู้อำนวยการเราจะ สายตรง ถึงท่านนายกอบต.ธวัชชัยเพื่อที่จะร่วมพูดคุยในรายการของเราถึง ฟังเสียงท่านเลยค่ะนโยบายฟังเสียงจากท่านเลยค่ะว่ามีแนวทางนโยบายอย่างไรแล้วก็การทำงานเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะติดต่อท่านมาร่วมรายการกับเราในสัปดาห์หน้าดีกว่าค่ะ
ได้ครับ
ก็ขอติดค้างไว้นะคะกับท่านผู้ฟังแล้วกันนะคะว่าเดี๋ยวเราจะติดต่อให้ท่านนายกธวัชชัยทองทิพย์นะคะท่านนายกเทศมนตรีตำบลคำบงมาร่วมรายการกับเรามาร่วมแลกเปลี่ยนนำเสนอมาร่วมบอกแนวทางการทำงานนะคะ แล้วจนถึง ทำอย่างไรถึงเป็นถึงขั้นประกาศใช้ประกาศลดความเร็วในชุมชนหมู่บ้านจนประสบความสำเร็จแล้วก็สามารถที่จะควบคุมนะคะแล้วก็กำกับดูแลพฤติกรรมเสี่ยงของคนในชุมชนให้ลดลงได้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับท่านอีกครั้งในสัปดาห์หน้าค่ะ ก็สัปดาห์นี้นะคะก็หมดเวลาลงอีกแล้วนะคะท่านผอ.เดี๋ยวเราจะนำเรื่องราวสาระต่างๆมาร่วมพูดคุยกันในสัปดาห์หน้านะคะซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะเราก็สองคนก็ต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับรายการคลื่นชุมชนถนนปลอดภัยพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการคลื่นชุมชนถนนปลอดภัยผลิตรายการโดยสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาดส่งกระจายเสียงจากส่วนกลางกรุงเทพมหานครผ่านสถานีวิทยุเครือข่ายส่วนภูมิภาคพร้อมกันทั่วประเทศ 77 จังหวัดท่านสามารถติดตามรับฟังรายการคลื่นชุมชนถนนปลอดภัยได้ทุกวันพฤหัสบดีตั้งแต่เวลา 19:30 น.ถึงเวลา 20 น.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงที่ท่านกำลังรับฟังอยู่ในขณะนี้ร่วมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยทางถนนอุบัติเหตุไม่ใช่เวรกรรมป้องกันได้ถ้าไม่ประมาทสวัสดี